พี่ แล้วอัตรา การปรับใช่ไหมเขียนอัตราการปรับ
User left your channel.
เออ 5,000ครั้งที่หนึ่ง
ใช่ไหม
พอจบแค่นั้นแหละครั้งที่สอง10,000แค่นั้นแหละ
ครั้ง
ไปกูบอกพี่โต้งก่อนนะ
ที่หนึ่ง ที่สอง
ตรงไหนพี่
อยู่ตรงนี้เดี๋ยว ก่อนเออ
ถ้า ในกรณี ไม่มี แล้วจะเขียนกันไหมพี่ อันนี้ผมดูก่อน ว่า LICE
พี่โม่โดนยิงเปล่า
ยังพี่ยัง
ไลเซน S
แม่งไม่มีเลดกูด้วย
จึงเรียน เฮ้ยผมเขียนก่อน รูปไปคิงก่อน
User joined your channel.
ฮัลโหลครับขึ้นไปรับเรื่องในทุ่งหน่อย
อัตราการปรับ5,000
User left your channel.
โดนยิงแล้วพี่
User left your channel.
จึง
ตรงไหนพี่แบงค์ พี่แบงค์ตรงไหน
แบงค์ CR คอปกอนฟาเทอร์ได้ปะ
User joined your channel.
แบงค์พี่แบงค์
เสียงปืนใคร
แบงค์ ลงท้ายด้วย CR คอปกอนฟาเทอร์ใช่ปะ
เออ TR TR Carter
โอ้โห แม่งยิงไอ้คิงตาย
ไม่ TR นี่หมายความว่าอะไรนะ
ลอตเตอรี่มาตอนไหนวะเนี่ย
กำลังจะไปเคลียร์จุดพี่
อยู่ตรงไหนอะพี่แบงค์
เออดอกจันเก้าเมื่อกี้จำได้ไหมที่เราโดนยิงอ่ะ พี่ว่ามันน่าจะอยู่แถวๆไหล่เขาอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเคลียร์ดอกจันเก้า
ก็อะไร ก็เขียนว่ารอตำรวจ
เออเขียน
ตี
User left your channel.
ก๊อต
เนี่ยพี่อยู่แถวเนี้ยแหละ ยิงรถตลอด
เจอยิงเลยใช่ไหม
User joined your channel.
พี่ให้เอาสองระวังด้วยเสียงปืนพี่แบงค์พี่เอ้ยพี่นิกบอก
นึกว่า คน
เกมบอกตัวอะไรพี่ต้องบอกเออโอเคโอเค
เมื่อกี้เบนได้ยิงป่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เดี๋ยวแล้วแมนนี่คืออะไรเนี่ย
ตกลงผมเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
มาร์กดิ
เป็นผมไม่ที่เขา mark แมนเนี่ยตรงผมเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ยใครยิง
ไม่ใช่พวกเรา
ไหนได้ไหม ใครยิงครับมีใครยิงหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไอ้ ระวัง
แบงค์ไม่ยิงพี่แบงค์เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยพี่แบงค์ยิงไหน
พี่แบงค์ cover หินนะผมวิ่งไป
โอเค
อ๋อตรงแมนข้างหน้าผมใช่ไหม
ล่วงล่วง
ตายแล้ว
โอ้กำลังจะไปยิงเลย
ล่วงแล้วครับล่วงแล้วเคลียร์เคลียร์
เฮ้ยทำไมมันยังมีเสียงปืนอยู่วะพี่
ตอนนี้ยิงตอนนี้ยิงนี่ไง
แมนเลยนะ